พรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวโหนกระแสน่าจะทำเรื่องนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะเป็นฝ่ายชายมาออกวันต่อไป ผมพยายามจะเรียกมายมาเด้งแรกคุณผิดต่อณิชานะคุณไปคบกับผู้ชายที่เขามีณิชาอยู่คือโตโน่ส่วนเรื่องของโตโน่นะครับอดใจรอ พรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวโหนกระแสน่าจะทำเรื่องนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นสด
ค่ะ
นะก็จะทำเรื่องนี้แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะเป็นฝ่ายชายมาออก จะเป็นเพชร
อืม
แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอีกวันต่อไป ผมพยายามจะเรียกมายมาพยายามจะตามมายมาออก
อืมอืม
อย่างน้อยจะได้ชี้แจงในมุมของมายด้วยเพราะว่าณวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาโดยที่มายเองก็ยังไม่ได้พูดอะไร
อืม
มันก็จะกลายเป็นว่าหนึ่งคุณผิดสองเด้งนะเด้งแรกคุณผิดต่อณิชานะคุณไปคบกับผู้ชายที่เขามีณิชาอยู่คือโตโน่สองคุณผิดต่อแฟนคุณนะคุณ นอกใจแฟนคุณมาคบกับโตโน่สองเด้ง เขาควรจะต้องได้พูดในมุมของเขาก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาผิดเขาถูกหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องฟังเหตุผลในมุมเขาด้วยเพื่อความเป็นธรรมของเขา ในมุมของเพชรด้วยก็ต้องฟังของเขาด้วยเหมือนกัน โตโน่ไม่ต้องพูดถึง
อืม
เพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วในสิ่งที่เขาพูด ส่วนในมุมของตัวณิชาแน่นอนก็เธอคือผู้ถูกกระทำตัวจริง นะฮะ แล้วคนก็คงจับตามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่กับณิชาจะเป็นยังไงผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศก็คงไม่อยากให้ณิชากลับไปอันนี้ขอโทษนะผมจริงๆผมอาจจะแบบสอมาพูดแบบนี้นะแต่มัน พี่หมวยรู้สึกไง
ก็ไม่อยาก
มันหลายคนอ่ะผมก็เลยไม่รู้จะตัดสินใจแต่สุดท้ายก็ต้องเผื่อใจไว้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาสองคน
อ่า
ถูกไหม
ค่ะ
เราไม่รู้หรอกมันเป็นเรื่องของเขาสองคนว่าเขาจะกลับไปดีกันไหมหรือณิชาจะให้โอกาสไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นสิทธิ์ของณิชาไง
อืม
ถูกไหมก็อย่าเพิ่งไป คาดเดาอะไรกันเอง
อืม
รอเวลาก่อนรอเวลาก่อนเขาต้องให้เขาคุยกันก่อนบางครั้งเขาอาจจะมีการให้อภัยก็ได้
อ่า
ก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องของเขา
อืม
อย่าเพิ่งไปฝังใจว่าอุ้ยไม่ได้นะอย่ากลับไปนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวคุณกับผมต้องไปหาอาหารร่วมกันกินนะ
อืม
ก็ปล่อยให้เขาก่อนให้เขาไปเคลียร์กันเองเนาะ
ค่ะ
โอเคนะ